สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอดีตสยาม Old Thai Story อีกครั้งนะครับ และในคลิปนี้เราจะไปชมภาพเก่าๆของจังหวัดเชียงใหม่ที่ผ่านการปรับปรุงใส่สีและทำให้เคลื่อนไหวโดยใช้ประโยชน์ของ เอ ไอ เราไปชมกันครับว่าภาพเหล่านั้นเมื่อเคลื่อนไหวแล้วจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ ภาพถ่ายของประตูท่าแพประตูเมืองเชียงใหม่ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ซึ่งจากภาพเราจะสังเกตได้ว่าเดิมประตูนี้เคยมีสองชั้น ชายกลุ่มหนึ่งขี่ม้าบนถนนท่าแพราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ในยุคสมัยนั้น กำแพงเมืองเชียงใหม่ชั้นในด้านทิศเหนือแลเห็นแจ่งสีภูมิอยู่เบื้องหลัง ภาพถ่ายราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กาดหลวงหรือตลาดวโรรสในอดีตเดิมคือข่วงเมรุซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีปลงพระศพและเก็บพระอัฐิของเจ้านายเชียงใหม่ต่อมามีการย้ายกู่เก็บพระอัฐิไปยังวัดสวนดอกและได้มีการสร้างตลาดขึ้นแทนตามพระราชดำริของเจ้าดารารัศมี ภาพการขี่ช้างจ่ายตลาดราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ใครเคยขี่ช้างจ่ายตลาดกันบ้างครับ บรรยากาศบนถนนท่าแพราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ทิวทัศน์ของเมืองเชียงใหม่และแม่น้ำปิงในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า จากทางขวาของภาพจะสังเกตเห็นหอคอยของโบสถ์คริสตจักรที่หนึ่ง ขัวแขกหรือขัวกุลาซึ่งต่อมาคือสะพานจันสม สะพานข้ามแม่น้ำปิงแห่งแรกในเมืองเชียงใหม่ ภาพการแต่งกายของหญิงสาวชาวล้านนาในอดีต เมื่อใส่สีแล้วทุกท่านสวยงามกันมากๆเลยนะครับ ถนนสายเชียงใหม่ลำพูนใกล้กับสะพานนวรัตน์และโบสถ์คริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ และบรรยากาศสวยๆบริเวณใกล้กันกับสะพานนวรัตน์ แม่น้ำปิงบริเวณด้านหน้ากาดต้นลำไยตรงข้ามกับวัดเกตการาม ภาพถ่ายราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ วัดเจดีย์เหลี่ยมหรือวัดคำริมแม่น้ำปิงในตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ร้านเซ้งเฮงเชียงใหม่อดีตร้านขายปลีกและส่งที่ใหญ่ที่สุดของเมืองเชียงใหม่ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ถนนแม่ออนหรือถนนเจริญเมืองตัดจากตัวเมืองไปยังอำเภอสันกำแพงและอำเภอแม่ออน ภาพในยุค สองพันสี่ร้อยหกสิบ ที่ทำการไปรษณีย์แม่ปิง ถนนไปรษณีย์ใกล้กันกับสะพานนวรัตน์ ภาพถ่ายราวปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถนนวิชยานนท์บริเวณกาดวโรรสและกาดต้นลำไยภาพในยุค สองพันสี่ร้อยหกสิบ บรรยากาศของแม่น้ำปิงบริเวณด้านหน้าที่ทำการไปรษณีย์แม่ปิงถ่ายจากสะพานนวรัตน์ ถนนทางไปห้วยแก้วบริเวณสี่แยกใกล้กับแจ่งหัวลินในปัจจุบัน ถนนท่าแพในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ วัดมหาวันถนนท่าแพในตัวเมืองเชียงใหม่เมื่อครั้งอดีต วัดพระสิงห์ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ภาพถ่ายของอาคารสถานีรถไฟเชียงใหม่หลังแรกกับความสวยงามในสไตล์ยุโรปและบรรยากาศของผู้คนชาวเชียงใหม่ในยุคสมัยนั้น รถจักรไอน้ำที่ชานชาลาสถานีรถไฟเชียงใหม่ราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ และต่อมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง สถานีรถไฟเชียงใหม่หลังแรกได้ถูกระเบิดจากกองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ได้รับความเสียหายจนไม่สามารถใช้งานได้ อาคารสถานีรถไฟเชียงใหม่หลังที่สองสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด และเปิดใช้งานเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ชุดภาพถ่ายขณะที่กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินสำรวจเชียงใหม่ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ที่ว่าการอำเภอสันมหาพนซึ่งต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอแม่แตง ลำน้ำแม่แตงระหว่างเส้นทางเชียงใหม่ ฝาง ภาพถ่ายขณะข้ามลำน้ำปิงที่บ้านปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว
เจ้าม้าตัวนี้ถ้าจะชอบเล่นน้ำนะ
<laughs> ระวังมันสะบัดเอานะ
ใกล้ถึงฝั่งแล้วรีบไปพักกันเถอะ เจ้าม้าตัวนี้ถ้าจะชอบเล่นน้ำนะ
<laughs> ระวังมันสะบัดเอานะ
ใกล้ถึงฝั่งแล้วรีบไปพักกันเถอะ
บริเวณดอยหัวโท อำเภอเชียงดาว ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ภาพการพักผ่อนระหว่างเดินทางไปเมืองฝาง
ดูเขาสิ กินไม่หยุดเลย
เขารู้ว่าหญ้าแถวนี้อร่อย
ใช่
<laughs> ดีกว่าอาหารที่เราเอามาอีก
ขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยนะครับ
ภาพถ่ายของชาวพื้นเมืองที่ซุ้มประตูถ้ำเชียงดาว แท่นขุดน้ำมันเมืองฝางในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
พวกเราพร้อมหรือยังถ่ายรูปกันเถอะ
พร้อมแล้วครับ ยิ้มหน่อย
อีกรูปนะ
บริเวณปางถ้ำแกลบบ้านปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว นางฟ้อนของเจ้าหลวงไม่ทราบปีพ.ศ. ที่ถ่ายครับ หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
บรรยากาศต่างนี้ ม่วนแต้แต้ข้าเจ้าชอบมาแอ่ว ขนาด
รถไฟมาแล้วเนอะเข้าไปกันเตอะ
เจ้า underscore it ขนาด underscore ขอพักแม่หน่อยได้ก่อน ปีนี้เข้าท่าจะยากหน่อยนะน้องฝนมาจ้า
เฮาจะต้องใจ๊วิถีพื้นเมืองของเฮาเจ้า
อืมเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่เราต้องไปคุยกับผู้ใหญ่บ้าน
เราจะถึงเมืองฝางเมื่อไหร่ อีกไกลไหม
โห ยังอีกหลายวันเลยนะนั่น
เหนื่อยจริง
อากาศดีขนาดนี้ไปแอวไหนกันดี
ไปไหนก็ได้ แต่ขอพักขาก่อน